ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตา ด้วยไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ ทารอทคาส คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอทคาส ตามราศีของศาสตร์ตะวันตก หรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอท เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต เพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีธนู Sagittarius ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เป็นการทำนายประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ ไพ่ที่ได้ใบที่หนึ่ง สิบเหรียญ ใบที่สอง เก้าไม้เท้า ใบที่สาม Justice ใบที่สี่ หกเหรียญ ใบที่ห้า สี่ไม้เท้า ใบที่หก แปดถ้วย ใบที่เจ็ด สองถ้วย ใบที่แปด เก้าเหรียญ ใบที่เก้า Death ใบที่สิบ The Star การเรียน การศึกษา มีความขยันมาก ประสบผลสำเร็จดี มีความช้า ทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอน การเรียน การศึกษา กฎหมาย การเมือง การปกครอง สังคม เศรษฐกิจ มาตราวัด หรือตวง คณิต คำนวณ การงาน อาชีพ ทำตามลำดับขั้นตอน เน้นความเท่าเทียม ยุติธรรม เดินทาง ไกลที่อยู่ การงาน อาชีพ งานราชการ รัฐวิสาหกิจ นักกฎหมาย ทนายความ พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ศาล ผู้พิพากษา นักคณิตศาสตร์ นักคำนวณ นักตราวัด หรือช่างตวง การเงิน โชคลาภ เงิน รายได้ รายรับ เงินเดือน ได้จากงานประจำ มีเงินเก็บออม และมีสินทรัพย์จากมรดก หรือครอบครัว ไม่ขัดสน แต่ก็ควรระมัดระวังการใช้จ่ายไว้บ้าง ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ควรหลีกเลี่ยง สุขภาพ อุบัติเหตุ อาการเจ็บป่วยจากการทำงานหนักมาก อาจมีอาการเจ็บปวด กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น และมีความล้าของสมองในการใช้ความคิดมากเกินไป ไม่มีอุบัติเหตุ แต่ไม่ควรประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด จะพบรักที่ถูกใจ แต่ยังไม่ได้คบหา เพราะต้องเดินทาง หรือใช้เวลาในการทำงานมาก หรือใช้ความคิดในการทำงานมาก จึงไม่ค่อยได้สนใจ คนที่มีรัก มีครอบครัว รักยังคงปกติ แต่อาจจะอยู่ไกลกัน หรืออยู่คนละที่ หรืออยู่ด้วยกันแต่เหมือนห่างเหินกัน ควรพูดคุยกันบ้าง